มาค่ะพี่น้อง นี่แหละแนวกินนี่ เห็นเขากินนี่ ย่านเขาได้ลื่น ต้องจัดนำเขาพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาข้าวปุ้น และลาวบานๆเฮาค่ะพี่น้องค่ะใส่ก้อนเลือดใส่ตีนไก่ อืม นัว น่ากินมือแหละ สะระแหน่หอมๆ เข้ากันกับ น้ำยาขนมจีน แบบลาวๆ อืม อืม แซ่บ มันค่อยเผ็ดไปนำกัน อืม พี่น้อง แซ่บ ป๊าดหน่วยแบบพริกแห้งไหมคะ เผ็ดเติบ เอา น้ำยาแพ็คหนึ่ง ให้ได้เป็นหมอเป็นไง แซ่บ เป็นสินค้าขายดีของทางเพจพี่น้องค่ะ นี่ พริกแกงทางเพจมีสามแบบนะคะ พริกแกงน้ำยาป่า พริกแกงน้ำยาลาวแล้วก็พริกแกงไตปลานะคะพี่น้องคะสินค้าขายดีอันดับหนึ่งก็คือพริกแกงน้ำยาป่านะคะป่าทำได้ทั้งกะทิแล้วก็ป่าด้วยพี่น้องคะอันดับสองพริกแกงน้ำยาลาวนี่มาแบบแห้งๆเลยค่ะพริกแกงน้ำยาลาวแล้วก็พริกแกงไตปลานะคะพี่น้องคะเป็นพริกแกงปรุงรสสำเร็จรูปนะคะสูตรปลาร้าทั้งหมดนะคะพี่น้องคะ หนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีโอนนะคะยกเว้น พริกแกงไตปลานะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งแล้วนะคะพี่น้องคะจัดด้วยค่ะรีวิวเพียบเป็นอ่าลูกค้าเพิ่นจะซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อนะคะ แซ่บอีหลีพี่น้องคะ เฮ็ดง่ายค่ะ บ่พอสิบนาทีก็ได้กินแล้ว น้ำเดือดปุ๊บ แกะพริกแกงใส่ คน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  เอา ก้อนเลือดใส่ลูกชิ้นใส่กินเลยค่ะ แซ่บ อืม เสียงน้องยู่ไห่พี่น้อง อือหือ ก็ให้ทักทายอ่ะ <laughs> ว่าเลยเฮ็ดหยังผิดใจ ฟันขึ้นแล้วนะคะน้องยูเนี่ยพี่น้องเก้าเดือนยี่สิบเอ็ดมือฟันขึ้นแล้ว ยืนตรงทีรีสิย่างเหรอคะ อืม อืม เฮ็ดมาหลายเติบ อืม แค่นี้ สดน้ำกัน อืม หอมหอมนัวนัวค่ะ แซ่บ พี่น้อง ขอแนะนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อลองแล้วจะติดใจ บอกเลยค่ะว่าพริกแกง น้ำยาขนมจีนของอีหล่าแตกต่างไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะพี่น้องคะกล้าการันตีเพราะว่า ลูกค้าซื้อซ้ำแล้วบอกต่อพี่น้อง รีวิวก็ดีรีวิวกับเพียบนะคะต้องขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเนอร์ที่ สนับสนุนอีหล่าแล้วก็เปิดใจลองกินดูนะคะพอลองกินแล้วก็สั่งซื้อซ้ำแนะนำบอกต่อนะคะพี่น้องคะเอาขามประเทศไปพร้อมพุ่นนะโอ้ยดีใจแห้งหลายค่ะยืนหนึ่งนะคะพี่น้องคะในเรื่องของคุณภาพและวัตถุดิบที่คัดสรรลงไปในพริกแกงแต่ละสูตรนะคะพี่น้องคะแซ่บหอมนัวว่าข้าวค่ะพี่น้องคะปรุงรสสำเร็จรูปเด้อเอาสำหรับผู้ใดที่สนใจนะคะพี่น้องคะของอีหล่ามีสามแบบด้วยค่ะพริกแกงน้ำยาไตปลา พริกแกงน้ำยาป่านะคะ และก็ พริกแกงน้ำยาลาวนะคะ พี่น้องคะ อันดับหนึ่งขายดีสุดพริกแกงน้ำยาป่านะคะ ป่าจะทำได้ทั้งป่าแล้วก็กะทินะคะ อันดับสองพริกแกงน้ำยาลาว อันดับสามพริกแกงไตปลานะคะ พี่น้องคะ กล้าการันตีนะคะ อิหล่าอยู่เบื้องหลังของเพจดังๆ แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ดังๆ หลายช่องนะคะ อยู่เบื้องหลังในการทำขนมจีนนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เอาผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะลองชิมพริกแกงน้ำยาต่างๆ ของอิหล่าพากินก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็รีวิวก่อนตัดสินใจสั่งซื้อได้นะคะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า